สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดนะครับที่นี่ก็ฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้ก็จะพามารับชมนะครับรถฟอร์ดที่ตกแต่งจัดเต็มแบบคันนี้กันเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Ranger Sport นะครับแบบที่ท่านผู้ชมเห็นก็จะเป็น Sport 4x2 ราคาจัดจำหน่ายปัจจุบันครับอยู่ที่ 994,000 บาทนะครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0%นะครับหรือลูกค้าเลือกแบบโปรโมชั่นพร้อมชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้อันก็มีโปรโมชั่นให้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันดีกว่าว่าคันนี้นะครับเจ้าสีขาวคันนี้นะครับมีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับคันนี้เรียกว่าแต่งจัดเต็มตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายนะครับรวมถึงเดี๋ยวอันพารับชมภายในตัวรถด้วยนะครับคันนี้เรามีการเปลี่ยนนะครับ กระจังด้านหน้าออกนะครับใส่กระจังหน้าที่เป็นตัวของตัว King Series นะครับตัวนี้ King Series นะครับกระจังหน้าเขาก็จะไม่เหมือนใครนะครับแบบ เอกลักษณ์ของเขานะครับแบบที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับจะมีตัวอักษร FORD นะครับตัวอักษรตัว F ก็จะมีทำสีแดงและก็สีน้ำเงินแบบนี้นะครับด้านบนของตัวกระจังด้านหน้านะครับก็จะมีไฟ LED 3 จุดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบสีส้มนะครับจุดต่อมาเลยนะครับตรงบริเวณนะครับชายของตัวกระจังด้านหน้าก็จะเป็นแบบไฟ LED มาให้ด้วยนะครับที่ติดกับโคมไฟตัวรถของเรานะครับโคมไฟของเราเป็นแบบ LED มาให้แล้วพร้อมโคมแบบ Multi Reflector นะครับมี Daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันด้วยนะครับขับขี่เวลากลางวันไฟ Daytime ติดให้ตลอดเวลานะครับแล้วก็ครอบไฟตัดหมอกที่เราติดตั้งเพิ่มให้คันนี้นะครับตัวครอบรอบคันเนี่ยเราเน้นเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยแบบที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับจุดต่อมานะครับกันชนด้านหน้านะครับตัวนี้เราก็จะเป็นชุดกันชนของตัว Victor นะครับตัวนี้ก็จะเป็นครอบเข้ากับในส่วนของกันชนหน้าเดิมนะครับตัวนี้ไม่ต้องเจาะตัวรถแต่อย่างใดนะครับก็จะมีนะครับทำสีด้านล่างนะครับเป็นสีเทาแบบนี้เลยนะครับมีสติกเกอร์คำว่า Victor ติดนะครับห่วงลากจูงมีมาให้2ตำแหน่งนะครับนี่ครับแล้วก็ตัวบริเวณชายด้านล่างเป็นสีเทาขยับขึ้นมาด้านบนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านแล้วก็จะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะครับไฟตัดหมอกเดิมๆจากโรงงานนะครับเป็นแบบ LED ให้แล้วนะครับตัวนี้ก็มีระบบเวลาหักเลี้ยวที่พวงมาลัยไฟตัดหมอกติดให้อัตโนมัติให้ด้วยนะครับเนี่ยครับด้านหน้าของตัวรถของเรานะครับชุดหน้าของ Victor นะครับ จุดต่อมานะครับบริเวณฝากระโปรงนะครับคันนี้เราก็มีติดอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับที่บนฝากระโปรงเพื่อเพิ่มความโดดเด่นของบริเวณด้านหน้าแล้วก็มีติดในส่วนของสกู๊ปที่เป็นทรง Raptor นะครับคันนี้ก็ทำสีดำเงาอีกเช่นกันนะครับนี่ครับแล้วก็คันนี้ก็มีเสริมในส่วนของตัวโช้คนะครับฝากระโปรงด้านหน้าแล้วก็ถ้าเป็นตัว รุ่นสปอร์ต 2025 นะครับแผ่นกันความร้อนด้านในไม่มีแต่คันนี้เรามีการติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับ ชุดด้านข้างนะครับที่ต่อเนื่องกันเลยตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อนะครับของตัว Victor ก็จะเป็นแบบดำเงานะครับตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อที่มีขนาดใหญ่เพื่อป้องกันตัวล้อที่เรามีการเปลี่ยนเนี่ยนะครับล้นออกจากตัวรถนะครับมีแผ่นเพจแจ้งบอกว่าค่ายแต่ง Victor นะครับล้อเดิมของเขาเป็นอลลอยขอบ 18 นิ้วนะครับคันนี้เรามีการอัปเกรดเปลี่ยนนะครับล้อแม็กนะครับตัวนี้ก็เป็นล้อแม็กของ A Vampire นะครับเป็นลายก้านนะครับจับคู่กับตัวยางนะครับตัวนี้ Toyo Tires นะครับเป็นยาง Open Country นะครับเป็นยาง All Terrain AT นะครับสเปคยางอยู่ที่ 275/55 R20 ตัวนี้ล้อแม็ก เป็น offset -5 นะครับก็ทำให้ตัวล้อเนี่ยแทบจะไม่ค่อยล้นออกมาจากตัวรถสักเท่าไหร่นะครับช่วงล่างนะครับตัวนี้ระบบเบรกก็จะเป็นแบบ ABS นะครับแล้วก็ดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกมาให้แล้วก็ระบบช่วงล่างตัวนี้โช้คก็จะเป็นแบบ monotube ได้ในเรื่องของการขับขี่ที่นุ่มนวลนะครับเก็บรอยต่อถนนได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับ แก้มด้านข้างนะครับตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อนกระจกนะครับตัวครอบกระจกก็จะเป็นสีกาไฟ ปรับเลนแบบไฟฟ้าพับเก็บแบบไฟฟ้าด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับไฟเลี้ยวก็ที่บริเวณกระจกนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่เราติดตั้งเพิ่มรองเบ้ามือจับกันรอยสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มี smart keyless มาให้แล้วนะครับสำหรับตรงบริเวณเบ้ามือจับนะครับก็จะเป็นสีกาไฟนะครับตัวนี้ แล้วก็ชุดแต่งนะครับที่เป็นของ Victor นะครับตัวนี้ก็ที่เราติดตั้งเพิ่มก็จะเป็นกาบประตูนะครับเนี่ยครับทั้ง 4 บานที่เราติดนะครับตั้งแต่ในส่วนของประตูด้านหน้าแล้วก็ประตูด้านหลังนะครับตัวนี้ก็มีบอกนะครับ Victor Body Kit Design นะครับตัวนี้ก็ทำให้บริเวณรถด้านข้างของเราดูใหญ่ขึ้นดูบึกบึนขึ้นด้วยแล้วก็บันไดเดิมๆจากโรงงานสีดำล้วนนะครับด้านบนมีการเสริมหล่อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นราวหลังคาแบบสีดำนะครับทำสีแบบดำล้วนเลยนะครับกันสาดทั้ง 4 จุดฟิล์มรอบคันเป็นแบบเกรดเซรามิกนะครับ สำหรับตรงบริเวณด้านท้ายของตัวรถนะครับข้อฝาถังน้ำมันที่เราติดตั้งเพิ่มนะครับตัวนี้ก็เป็นฝาถังของตัว Ranger ตรงรุ่นเลยนะครับทำสีดำเงาอีกเช่นกันนะครับสติกเกอร์ด้านท้ายเป็นคำว่า Ranger แล้วก็จะมีรอยเล็บข่วนที่เป็นแบบสีแดงแบบนี้นะครับก็เพิ่มความดุดันด้านท้ายของตัวรถบันไดเหยียบด้านข้างมีมาให้แล้วนะครับ roll bar นะครับที่เราติดตั้งเพิ่มนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของตัว Outlander นะครับขอบกระบะ liner ทั้ง 3 ด้านนะครับก็มีมาให้จากโรงงานมาให้แล้วเนี่ยครับตัวนี้ก็ลงตัวมากๆนะครับในการตกแต่งของเขานะครับด้านท้ายไฟเบรกไฟถอยของตัวนี้ไฟท้ายนะครับก็จะเป็นแบบ LED ตอนบนมาให้แล้วนะครับสำหรับตัวรุ่นสปอร์ตนะครับด้านล่างยังเป็นแบบหลอดไส้ไฮโดรเจนอยู่นะครับตัวนี้ มีการเสริมหล่อติดครอบฝาท้ายนะครับตัวนี้แบบเว้าโลโก้นะครับแบบทำตัวสีดำล้วนเลยนะครับตัวอักษรเป็นแบบสีดำเงานะครับแล้วก็ตัวพื้นเขาเป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้ก็เพิ่มความโดดเด่นด้านท้ายติดสติกเกอร์คำว่า Ranger นะครับที่ตรงบริเวณปั๊มนูนต่ำนะครับเนี่ยครับด้านท้ายไฟเบรกดวงที่ 3 จากโรงงานกันชนท้ายเดิมๆจากโรงงานเป็นสีกาไฟนะครับรุ่นสปอร์ตยังไม่มีในส่วนของเซ็นเซอร์แจ้งเตือนด้านหลังนะครับแต่ก็จะมีกล้องมองหลังมาให้เดิมๆจากโรงงานนะครับเชื่อมต่อกับหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะครับมีเส้นกะระยะให้ยางอะไหล่มีมาให้แล้วนะครับเดิมๆจากโรงงานอีกเช่นกันนะครับเดี๋ยวอันพารับชมภายในของตัวรถตัวนี้นะครับครอบไฟท้ายเพิ่มเติมด้านท้ายนะครับตัวนี้ก็มีทั้งสีดำด้านดำเงาให้ลูกค้าเลือกด้วยนะครับ ภายในของตัวรถนะครับก็จะเป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะครับรุ่นสปอร์ตก็จะมีแอร์ตอนหลังมาให้แล้วนะครับตัวนี้นะครับมีช่องจุดบุหรี่ให้ 1 ตำแหน่งนะครับตัวนี้เข็มขัดนิรภัยด้านหลังมี 3 ตำแหน่งนะครับมีรองรับในส่วนของ ISOFIX นะครับเพื่อเอาไว้วางในส่วนของคาร์ซีทสำหรับเด็กเล็กนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ตัวเบาะเนี่ยครับปรับได้ทั้งหมด 6 ทิศทางนะครับ แล้วก็มีถุงลมนิรภัย 6 จุดคู่หน้าด้านข้างม่านนิรภัยพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับ ตัวนี้ปรับได้ 4 ทิศทาง ปุ่มสตาร์ทเป็นแบบ push start นะครับ ตัวนี้ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ กระจกคู่หน้าออโต้เลื่อนไมล์แบบดิจิตอลนะครับ ตัวนี้มี cruise control มาให้แล้วพวงมาลัยของเรานะครับ พวงมาลัยไฟฟ้าขับขี่ได้ง่ายมาก ๆ เลย ไม่ต้องใช้แรงเยอะแต่อย่างใด หน้าจอ 10 นิ้วนะครับ ตัวนี้แอร์ก็เป็นแบบออโต้ที่ชาร์จไร้สายก็มีมาให้ปรับโหมดการขับขี่ก็ได้ด้วยมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ เครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตร 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าขับขี่ไปไหนก็ได้กันทั้งครอบครัวบรรทุกของก็ได้ด้วยนะครับ ภายในก็พรีเมียมนะครับ สมชื่อที่เป็นรุ่นสปอร์ตเลยนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการนะครับรถไว้ใช้งานนะครับ การตกแต่งแบบเจ้าสปอร์ตคันนี้นะครับ หวังว่าจะเหมาะกับท่านลูกค้าที่ชอบนะครับ สไตล์แบบ ลุยๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าอยากได้แบบนี้ยังไงก็ทักเข้ามาหาอันนะครับ อาจจะแนะนำในเรื่องของการตกแต่งให้ แนะนำในเรื่องของไฟแนนซ์ให้ พร้อมมีบริการนำรถหล่อๆแบบนี้ไปส่งให้ถึงที่บ้านนะครับ ทุกที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่อย่างใดด้วย ยังไงก็ทักเข้ามาหานะครับที่เบอร์ 0850555985 นะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ